สวัสดีครับ
สวัสดีครับทางนี้
อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สมาคมเพจ
ครับผม
Mac บ้าบ้านะครับผม
เพจของคนบ้า Mac ครับผม
ครับผมเอ่อเพจที่ทำให้คุณรู้จักคำว่า Mac มากขึ้นและมากกว่าที่คุณเคยรู้จักครับผม
ถูกต้องครับคำถามอะไรมาจบที่นี่ได้เลย
นะครับผมพบกับผมนัททำหน้าที่ดำเนินรายการและ
ผมเมนี่ Mac บ้าบ้าครับ
ครับผมอ่ะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ Apple สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมต้องมี
อืม
Apple id ครับ
Apple id
ครับผม Apple id คืออะไรครับผม
Apple id คือ Apple id คือการที่เรามี Account ของตัวเองซึ่งเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเข้าไม่ว่าจะเป็นเพลง
อ่ะ ครับผม
เป็นหนัง
ครับผม
เป็นแอปพลิเคชัน
นั่นสิ่งที่ผมรู้มาก็คือสามารถ backup ในสิ่งในชื่อที่ว่า iCloud ได้ สมมติเรามีรูปภาพมีสิ่งที่เราอยากจะ
ถูกต้อง
backup ไว้เราสามารถ backup ลงใน iCloud ได้
สามารถขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆได้
ครับผมนั่นเลย
ซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลเราขึ้นไปเก็บไว้บนเมฆ
นั่น
แล้วก็มีไซอิ๋วอยู่ข้างบนอย่างที่อ่าไซอิ๋วอะไรอยู่ข้างบนแล้วสู้ซ่าสู้ซ่ากัน
อ่ะ มีพระดาทมจัง
เพื่อเอาทำจัง
ทุยพอ
เอาเหรอ
อ่ะ
สามารถเข้าไปเก็บไว้ได้หมดเลย
ครับผม
ซึ่งข้อมูลของเราต่อให้นานขนาดไหนก็ยังอยู่ภายใต้ account ของเรา
นั่น
อืม
นี่คือข้อดีของ Apple ไอ ดี
ถูกต้องเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มี iPhone ไม่ค่อยไม่มี Apple id กันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Mac อะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับซึ่งส่วนใหญ่จากองค์การซาร่าที่เขาโหวตมา
NASA
นั่นแหละครับ
ไม่ใช่ทั้งสองอัน
แทบจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มี Apple id ใช้เป็นของตัวเองว่างั้นเถอะ
ถูกต้องต้องไปตามร้านเราจะมาพูดถึงว่าข้อดีของการที่มี Apple id
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ ลงที่ร้านมันก็ห้าร้อยอ่ะ ถ้าสมมติซื้อเองมันจะแพงกว่าหรือเปล่า มันต่างไงพี่
ต่างครับ
ครับผม
หนึ่งเราลงแอปเนี่ยเราเสียตังค์เราได้เกมไปเล่น happy ถูกต้องแต่เราไม่สามารถอัปเดตเอง
ครับ
ลองคิดดูถ้าสมมติบ้านคุณอยู่ปัตตานี
อ๋อ ครับ
คุณต้องนั่งรถมาอัปเดตที่ที่ที่มาบุญครองซึ่งมันยากครับผมใจเราต้องซื้อเอง
ครับผม อ่ะ ครับ
ซึ่งเราจะพูดต่อไปด้วยว่าถ้ามี Apple id แล้วเราทำไงให้เราซื้อ
ครับ
แอปพลิเคชันที่เสียตังค์เนี่ยมาเป็นของเราได้
พี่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 เมย์กำลังจะบอกว่า ถ้าสมมติลงที่ร้านเนี่ย เราลงได้เยอะก็จริงห้าร้อยบาทเองแต่เวลาอัปเดตทีเนี่ยเราต้องอัปเดตทีเดินทางมาร้านที
ใช่ ใช่ อืม
อัปเดตทีเดินทางมาร้านที
ใช่ซึ่งบางคนเขาไม่ไม่ต้องการที่เป็นอย่างนั้นซึ่งบางทีเสียเวลามาก
ซึ่ง ซึ่งคิดไปคิดมาค่ารถเนี่ยแพงกว่าค่าซื้อแอปแล้ว
ถูกต้องนั่นแหละ
แต่ถ้าเราเอ่อแต่พี่เมย์กำลังจะบอกว่าถ้าซื้อแอปเองเนี่ย เราสามเราซื้อครั้งเดียวจบแล้วอัปเดตเองที่บ้านได้
ได้
ไม่ต้องเดินทาง
ถูกต้องแล้วเราซื้อแล้วแค่ครั้งเดียวสมมติเราซื้อเกมอันนี้เกมนี้เราชอบจะอยู่กับเราไปตลอด
แล้วมันมีหมดอายุไหมไม่มี
ไม่มีครับผม
ซื้อแล้วซื้อเลย
ซื้อแล้วซื้อเลย
ไม่มีบูดไม่มีเน่า
ไม่มีหมูไม่มีเน่า
ไม่มีสารกันบูด
ไม่มีสารตกค้าง
อืมไลฟอนเอฟ
ไม่ใช่เราเอาอะไรพวกเอฟบ้า
เอ้ยเดี๋ยวมีแบรนด์
เออ
อ่าหลายคนแบบว่าอยากจะซื้อแอปเหลือเกินแต่ไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยมันพอจะมีวิธีอะไรบ้างพี่
นั่นเราจะมีวิธีการบอกคือ itunes giftcard ครับ
อ่ะ
ซึ่ง itunes giftcard เป็นยังไง
ครับผมเท่าที่ผมรู้มานะคือเขาบอกว่าเหมือนบัตรเติมเงินบ้านเราเลยแค่ขูดแล้วเติมเหมือนเหมือนเติมโทรศัพท์เลย
คล้ายๆบัตรเติมเติมโทรศัพท์เลยครับ
เฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลย
ช่วยไอ้ยะสมมุติเรามีบัตรเนี่ยเราซื้อสิบห้าเหรียญเราสามารถขูดปุ๊บเราไปใส่สมมุติเราสมัคร Apple id เสร็จแล้ว
อ่ะ
เราสามารถใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วเรามีเงินอยู่ในนั้นทันที
กดซื้อได้เลย
ได้เลย
เป็นของเราไม่ต้องมา
เป็นของเราไม่ต้องใช้บัตรเครดิตให้ยุ่งยากไม่ต้องโดนโกงโดนแฮ็กไม่ต้องครับ
นั่น โอ้
ใช้ itunes giftcard ใบเดียว
จบ
ใช่ครับผม
พูดง่ายๆคือเหมือนเหมือนมี ไอ ดี เกมออนไลน์แล้วเติมเงินเข้าไป
เติมเงินเข้าไปโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
นั่น
เสร็จ
ซื้อได้เลยไร้
อัปเดตเองได้
ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณคิดเลย
ไม่ซับซ้อนครับอย่าไปกลัวว่ามี Apple id ต้องไปยืมของเพื่อนมาใช้ของใครมาใช้แล้วมันจะมีผลเสีย
ครับ
ต่างๆนะถ้าเราไปของอื่นมาใช้
อ่ะ
อ่ะเอาง่ายๆครับยกตัวอย่างเอาสั้นๆนะ
ครับ ครับ
เราใช้ของเราเนี่ยสมมติเราใช้ของเพื่อนเราเพื่อนเราก็เอาทุกอย่างไปอยู่บนก้อนเมฆกับไซอิ๋วแล้ว
ครับผม
เรียบร้อย แล้วเราเอาเราไม่มีไงเราอยากมีแอปอยากโหลดเราไปเอาของเพื่อนเราใช้กันว่าไซอิ๋วก็เอาเพื่อนรายชื่อเพื่อนที่อยู่บนก้อนเมฆมาให้เราเครื่องเราด้วยซึ่งเราไม่ต้องการ
ครับ อ่า
นั่นแหละครับคือข้อเสีย
อ๋อ
ดังนั้นทำไมเราถึงต้องมีเองเราต้องปฏิวัติ
ครับผมและการสมัครจะบอกเลยไม่ได้ยากมีเทคนิคเล็กน้อยเพียงนิดเดียวเท่านั้น
ภายในสามนาทีเท่านั้น
มี ก็สามารถสมัครโดยไม่ต้องกรอกข้อมูลบัตรเครดิตได้แล้วครับ
ไม่ต้องกรอกครับเราต้องใช้ทุกอย่างเป็น
ครับผม
none คือไม่ต้องใช้
ครับผม
ใช้แค่ itues giftcard ตัวนี่แหละครับผมตัวเดียว
และที่เป็นไฮไลท์ของงานเลย
ไฮไลท์ครับ
ครับผมก็คือสามารถเติมเครดิตเข้าไปใน Apple ไอ ดี ของเราโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตอีกเหมือนกัน
ไม่ต้องใช้
นั่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
ย่า
และถึงเวลาทุกคนลอยคอกันแล้วนะครับ
รอคอยครับ
ครับผมเข้า App Store ไปเลยฮะ
เอาแล้วครับ
จะขึ้นใน Sign In ครับผมเพราะว่าเรายังไม่มี Password เอ้ยยังไม่มี ไอ ดี แล้วก็ต้องสมัคร ไอ ดี ตอนนี้เลย
ใช่ครับถูกต้องครับไปหาเกมฟรีก่อน
หาเกมฟรีก่อนที่ฟรี
หาเกมใหม่เลยนี่ใหม่ล่าสัตว์ครับ
ล่าสุดครับ
โอเคครับ
ที่หาเกมฟรีเพราะว่าหลอกมันว่าเออไม่มีบัตรเครดิตนะแต่อยากสมัครอ่า
ใช่ ใช่ครับเข้าเกมและเข้าเลยครับผม
ครับผม
อ่ะเลือกเป็นอเมริกา
จาก ครับผมเพราะว่า
อเมริกาแอปมันจะโชว์เยอะที่สุดครับ
ครับผมแล้วก็สามารถเจอใบจุด gift card ได้ด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับผมนี่ครับตอบ
ครับผม
agree ครับ
เอ้ยพี่เบย์ไปว่าท่านผู้ชมอัปปีอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ครับ agree ครับแปลว่ายินยอมครับตกลงครับ
agree เหรอ อ๋อโอเค
แน่
แล้วก็พิมพ์เมลที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ครับผม
password มี trick นิดนึงอ่ะคุณนัทอธิบายครับ
พา ที่ password ก็คือควรจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขอยู่ในชุด password เดียวกันอย่างเช่นเมมี่ก็เป็นตัว
ใช่ครับ
M ใหญ่แล้วก็ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขอะไรก็ได้
ครับ ใช่ครับผม
ครับผม
อ่าแล้วนี้ครับตั้งคำถามแล้วก็
คำถาม
ใช่ครับผมเป็นคนความจำสั้นนะครับแต่รักผมยาว
อืมทุย
ผมก็เลยใส่เป็น เอ บี ซี ครับผมเข้าไป
อ๋อคือคำถามอะไรก็ได้คำตอบอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกัน
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
อ๋อ ขอให้เราจำได้ก็พอ
แต่ ถ้าจำได้แล้วจำไม่ได้ก็พังเลยครับผมทีนี้
โอเคครับผม คำตอบง่ายง่ายง่ายเกิน
อ่าเอาง่ายๆเลยครับผมจะจำง่ายๆครับ
เออ โอเค อ๋อแล้วก็ใส่อีเมลสำรองไว้เผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกันเหนียว
กันเหนียวครับผม
กัน กันเหนียวครับกันเหนียว <laughs> อ่า
ครับผมใส่ไปยืนยัน
ครับผม
ในกรณีที่เราจำไม่ได้นะครับเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปตึ๊ดๆๆเข้าไป
ครับผม ครับผม
โบ๊ะบ๊บกด next ครับผมนี่เราเราไม่มีเรากด
อ่าเอ
none ครับผมอ่า
เรากดนอนครับผม
แล้วก็ใส่ชื่อ
ชื่อ
ชื่ออะไรไปนี่ที่อยู่เดี๋ยวดูตามเราได้เลยนะ
อ่า
ไม่ต้องรีบเราจะเร็วนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ครับผม ครับผม ไม่ต้องรีบแต่เราเร็วยังไงวะเนี่ย
<laughs> ครับผม
อ่าพี่เนเล็บเหลืองนะฮะ
ไม่ใช่ อ๋อเล่นลูกแก้วมาเมื่อเช้าครับ
อ๋อ นึกว่าเข้าห้องน้ำแล้ว
จะบ้าเหรอ
นึกว่าเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้ล้างมือ
อืม
อืม
ครับเดี๋ยวครับใส่ที่อยู่ตามนี้เลย
อ่า อ่าใส่อยู่ตามเราเลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปปลูกบ้านที่อเมริกานะฮะ
ไม่ต้องครับผม
ใส่ตามเราเข้าไปเลยครับ
ใส่ตามเราเข้าไปเลยครับ นี่เลย ไม่ยากครับง่าย
อ่า ง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความนะฮะ
ๆใช่ครับผม
ใส่เข้าไปเบอร์โทร เบอร์โทรก็ใส่ตามเราเข้าไปเลย ใส่ตามเราทุกอย่าง
ใส่ตามเราทุกอย่างครับนี่เลย
รับรองผ่านแน่นอน
นี่ดูตามนี้ไปนะครับผม นี่
นั่น
อ่า แคปตัว capture ก็ว่าไป อ่ากด done ปุ๊บ
กดดัน เอ้ย พี่ไปกดดันเขาทำไม
ไม่ใช่ครับ กด done คือ เอ้ย
เอ้ย อะไร อะไรเนี่ย
เว็บโป้ครับ โอ้เมื่อเช้าดูมา
เอ่อ นั่น ยัง
นั่นอีกอย่าง
ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการ อ่า verify หรือหรือการยืนยันอีเมลของเรานั่นเอง
verify ครับ ในเมลของเรา ใช่ครับเราเข้าไปที่เมลของเรา
ครับผม
เพื่อเราจะไป verify ตัว Apple id ของเราก่อน
ครับ อ่า กดเข้าไปในอีเมลครับ ก็จะมีเมลของ Apple ส่งมาทันทีทันใดเลยนะฮะ
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็ไป verify ครับ
ครับผม
อ่าเราจะเห็น
อ่าไอคลิกที่ verify now
แตะไปเลยครับ อ่า
แตะเข้าไปเลยปั๊บ จากจากจอมือถือก็จะกลายเป็นจอคอมทันทีนะครับ
ปั๊บ อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้ตัวอย่างให้ดูครับว่า verify เป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่าจะเห็นอย่างนี้
อ่า verify ก็จะขึ้นอย่างนี้
ใช่ครับผม
อ่า
โบ๊ะอีกทีหนึ่งเราจะไปเล่นเกมเมื่อกี้ เราจะเอาเกมเมื่อกี้เรามีอยู่แล้ว เราลงมาข้างล่างเลย
อ่าเราเราเลือกเป็น exciting
ใช่เย้ user
อ๋อ โอเค
มีอยู่แล้วครับผม เราก็ใส่ไว้โต๊ะโต๊ะเมื่อกี้เราโหลดไม่ได้
อ่า ก็ใส่ password อะไรที่เราสมัครไปเมื่อกี้ไป
ใช่แล้วโหลดนั่นนี่ครับ นี่ โอ เอส เจ็ด รูปร่างจะเป็นอย่างนี้กันงานอันนั้นนะครับ
อ่าประสบ ประสบความสำเร็จนะครับผมในการสมัคร Apple id ด้วยการโหลดแอป
อ่านี่ออกมาข้างนอกปุ๊บมันจะหมุนอย่างนี้
อ่าโอ เอส จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับในการโหลดแอปนะครับผม
ครับผม
จะเป็นสีดำๆถ้าสีดำๆหมดก็คือได้แอปใช้ทันที
ถูกต้องครับผม
ห้าเป็นไงบ้างล่ะทีเนี้ยง่ายไหม
โอ้มันมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย
อืม
ที่ผมอยากรู้คือเรามีเรามี Apple id แล้วหลังจากที่สมัครเมื่อกี้ปุ๊บ ทีนี้เนี่ยมันมาถึงขั้นตอนที่เราจะซื้อแอปละ
อ่า
อ่ะ มันต้องทำไงบ้างพี่ ก่อนอื่น
เราจะซื้อแอป
ใช่ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
ไม่ใช้บัตรเครดิต
ครับผม
อ่ะเราก็ต้องใช้เจ้าหนี้เลยครับ
นั่น
ชื่อดึงนี่คือ itunes giftcard ครับ
นั่น
เป็นบัตรเติมเงินตัวนี้แหละ
หน้าตาไม่ได้ต่างจากบัตรเติมเงินบ้านเราเลย
ไม่ต่างครับผมแต่เนี่ยมีแค่เนี้ยแต่มันก็แพงนะเพราะว่ามันคิดเป็นเงินดอลลาร์
อ่า ครับผม จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นเราสมัครตอนที่เราเข้าตอนที่เราสมัครเมื่อสักครู่เนี้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นของไทยเนี่ยจะใช้
อ่า
iTunes Gift Card ไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเงินดอลลาร์
ที่ ที่อยู่เราต้องเป็นที่อเมริกาเท่านั้น
อเมริกาครับผม
อ่า ซึ่งเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราไปอยู่ด้วยกันแล้วทีเนี้ยเราจะซื้อตรงเนี้ยมันง่ายนิดเดียว
มันจะมีผลอะไรกับการอ่าอ่าการซื้อแอปเอ่อการที่จะย้ายข้อมูลอะไรมีผลอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีเลยคือเราสมัครครั้งเดียวเราให้ให้อ่าให้คุณผู้ชมเนี่ยสมัครเป็นอเมริกาเหมือนเราไปพร้อมกันเลย
ต่อให้อยู่ที่อยู่เดียวกัน แต่ถ้าสมมติไม่มี password ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ไม่สามารถที่จะโกงเราได้พูดง่ายๆอ่า
ใช่ ไม่สามารถโกงได้มันเป็นที่อยู่แฝงนะครับผม
อ๋อ
ซึ่งรัฐรัฐเนี่ยเป็นรัฐที่ไม่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรภาษี
ครับ
ซึ่งเราใช้ตรงนี้ไปเลยไม่มีปัญหาแน่นอน
นั่น ครับ
ซึ่งถ้าเราใช้บัตรเครดิตมันแพงมากแล้วมันสุ่มเสี่ยงแล้วบางคนอย่างเช่นน้องๆหนูๆ
ครับ
ไม่มีบัตรเครดิตทำไงล่ะครับผม
อ่า ก็ต้องใช้เช่นนี้
ตัวเนี้ย ตามหาซื้อได้
ครับ
นะครับผมเนี่ยไม่ยากเลยมีขายแน่นอน
งั้นอีกอย่างผมอยากรู้เหลือเกินว่าการที่จะเติม iTunes Gift Card เข้า ไอ ดี เนี่ยทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแค่ขูดบล็อกเติมป๊อก
อ่ะ นั่น เสร็จ
เสร็จเลยครับผม
มีแอปเป็นของตัวเอง
ง่ายเป็น snack
ไปไปดูกัน
ไปวิ่ง
เอาครับมาแล้วครับผมโอ้โห
โอ้โหมาแล้วครับผมโอ้โหรูปนี้สวยงามมากครับหลังจากที่เรา
ไม่ใช่
login ไปแล้วนะครับ
ใช่เรามาที่ redeem redeem เลย
redeem ครับผมปั๊บนั่นแหละครับ
เสร็จปุ๊บมันจะมีตัวนี่ให้ใส่โค้ดครับนี่
หลังจากที่เราขูดบัตรไปแล้วจะมีรหัสให้เราเอารหัสนั้นมาใส่ตรงนี้
ใช่ใช่เรา ใช่ครับผม
แล้วกด done แค่นี้เองเงินก็จะเข้าแล้วก็เลิกซื้อแอปได้แค่นี้
ใช่แค่นี้เอง
โอ้ตายง่ายจัง
อืม
เออทีนี้ก็ได้รู้กระจ่างแล้วเนาะทั้งผมแล้วก็ทั้งคุณผู้ชมเลยก็คงจะกระจ่างแล้วว่ามี
ใช่
Apple id มันดียังไงและในการที่จะเติม iTunes gift card แล้วซื้อแอปเนี่ยทำยังไง
ไม่ยากเลย
กระจ่างและเรียบร้อยแต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันหมอมไม่หมอมไม่หมอม
อือหือ รายการเขา
อ๋อโอเค
เออเขาโดนฟ้องมา
เอออ่าตอนนี้ก็ถึงสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ
เวลาไอ้มาก
อ่าว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันแต่รับรองว่าเด็ดและมันและฮาเหมือนเดิมแน่นอน
แน่นอน
ครับผมแล้วสามารถติดตามชมเราได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Macblaba ครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ครับผมแล้ววันนี้ครับผมก็ถึงเวลาหมอเม้ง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 
อ๋อ
โอเค
เออ
อ่ะทีนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วนะครับก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามเราแล้วก็ฝากรายการนี้เป็นเทปแรกของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ขอกราบ
ใช่ครับ อย่านะมันสายันเป้า
ก็ขอสวัสดีครับจบรายการนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ